สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ ERI Podcast Presented by สถาบันวิจัยพลังงานค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันพิมสุภาเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มากันใน episode ที่ แปด แล้วนะคะ ซึ่งเราก็ได้เดินทางกันมาครึ่ง season แล้วนะคะ หากใครยังจำได้นะคะว่า ERI Podcast นะคะ ซีซั่นที่หนึ่งของเราก็จะมีทั้งหมด สิบสอง episode นะคะ ซึ่งอยู่ในธีมของ Clean Energy และ Climate Action นะคะสำหรับ อี พี ที่ แปด ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือทางการเงินประเภทคาร์บอนเครดิต ที่จะมาช่วยส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในโครงการการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะสำหรับภาคธุรกิจและประชาชนที่สนใจนะคะ พร้อมทั้งไขข้อสงสัยนะเป็นคำถามจากทางโซเชียลนะคะ เกี่ยวกับลักษณะโครงการที่สามารถนำไปขึ้นทะเบียนในโครงการคาร์บอนเครดิตได้นะคะ รวมถึงเราจะมาพูดคุยถึงข้อแตกต่างระหว่างกลไกการซื้อขายใบอนุญาตและการทำโครงการคาร์บอนเครดิต สำหรับวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ นั่นก็คือพี่ติ๊กนะคะ บุญรอดเยาวพฤกษ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท The Creagy และที่ปรึกษาด้าน Climate Change และ Carbon Credit สวัสดีค่ะ พี่ติ๊ก
สวัสดีครับอาจารย์ชี
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอเป็นคำถามที่ง่ายๆเลยนะคะว่า คาร์บอนเครดิตคืออะไรคะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับก็จริงๆคาร์บอนเครดิตเนี่ยเหมือนกับถ้าพูดง่ายๆเหมือนเรามีบัตรเครดิตเนาะแสดงว่าเราอ่ะเอ่อทำกิจกรรมอะไรสักอย่างเราได้เครดิตมาทีนี้คำว่าคาร์บอนเครดิตก็คือบวกคาร์บอนบวกกับเครดิตดังนั้นก็คือเป็นการที่เราได้เครดิตจากเราที่เราทำกิจกรรมการลดก๊าซเรือนกระจกหรืออีกแบบหนึ่งก็คือกำจัดก๊าซเรือนกระจกจากบรรยากาศเราทำความดีเราก็เลยได้เครดิตเป็นหน่วยในการสะสมแล้วก็สามารถเอาไปซื้อขายได้นะครับทีนี้โดยทั่วไปเนี่ยคาร์บอนเครดิตมันก็จะ represent หนึ่งหน่วยของคาร์บอนเครดิตก็คือหนึ่งตันที่เราได้ลดก๊าซเรือนกระจกที่เราทำกิจกรรมทำความดีไปนะครับแล้วก็ดังนั้นหมายความว่ายิ่งเรามีการลดก๊าซเรือนกระจกไปเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถเอาโครงการหรือกิจกรรมที่เราทำเนี่ยไปขึ้นทะเบียนเป็นคาร์บอนเครดิตได้อันนี้คือคร่าวๆครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราเป็นการสะสมความดีนะด้วย
ใช่ใช่ใช่
ด้วยการที่เราสะสมไอ้ตัวเครดิต ซึ่งไอ้เครดิต คาร์บอนเครดิตนะคะ ก็น่าจะมาจากกิจกรรมที่ลดก๊าซเรือนกระจกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทุกกิจกรรมนะคะ สามารถทำเป็นคาร์บอนเครดิตได้ไหมคะ
ใช่เอาอันนี้เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่าอันเนี้ยเป็นคำถามที่คนมักจะเข้าใจผิดเยอะว่าทุกกิจกรรมที่เราลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันควรจะเป็นคาร์บอนเครดิต แต่จริงๆแล้วว่ามันไม่ใช่เพราะเหมือนกับว่าเอ่อการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยบางทีอย่างเช่นเราแทนที่เราจะใช้ กระป๋องน้ำแบบว่าที่มันละลายน้ำแบบน้ำละลายเร็วๆกับกระป๋องน้ำที่ save น้ำบางทีก็คือเราลดการใช้พลังงานหรือว่าใช้แอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันลดก๊าซเรือนกระจกได้แต่ว่าทุกโครงการเนี่ยถ้าจะไปขึ้นเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันจะต้องมี criteria มีเงื่อนไขอยู่เราจะต้องลดก๊าซเรือนกระจกให้มากกว่ากรณีปกติซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยแสดงว่าหมายความว่าหมายความว่าจริงๆโครงการคาร์บอนเครดิตโดยหลักการแล้วเนี่ยจะต้องเป็นโครงการหรือกิจกรรมที่ก่อนหน้านี้มันไม่คุ้มค่าในการลงทุนแต่พอมันมีกลไกเราสามารถสร้างคาร์บอนเครดิตได้แล้วเนี่ยมันทำให้เรามีรายได้เพิ่มเติมแล้วก็โครงการนั้นคุ้มค่าในการลงทุน ดังนั้นนะทุกกิจกรรมก็เลยอาจจะไม่ได้สามารถขึ้นทะเบียนคาร์บอนเครดิตแต่ต้องพิสูจน์ก่อนว่าตัวเองทำไมถึงต้องการคาร์บอนเครดิตมาช่วยให้เกิดการลงทุนเลยเป็นกลไกทางการเงินแบบหนึ่งที่เราคุยกันครับ
ไม่เหมือนกับว่า มันน่าจะเป็นกิจกรรมที่เราส่วนใหญ่แล้วน่าจะต้องลงทุนขึ้นมาใหม่ถ้าเกิดเรามีกิจกรรมที่เราคิดว่าอย่างเช่นเรามีโรงงานแล้วเราติดตั้งโซล่าร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ไออันเนี้ยเราสามารถนับไปเป็น
อ่า
คาร์บอนเครดิตได้ไหมคะ
ก็ จริงๆก็ได้เหมือนกันคือโครงการ การเรือนกระจกเนี่ยมันมีทั้งสองประเภทนะครับเป็นแบบ green field อย่างที่เมื่อกี้ชี้ว่าก็คือว่าเราไปติดตั้งโซล่าเพิ่มเติมเพื่อลดการใช้พลังงานถ้าเนี้ยเราสามารถพิสูจได้ว่าจริงๆโครงการโซล่าตัวนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มค่าในการลงทุนอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถพิสูจน์แล้วก็เอาไปขึ้นทะเบียนเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตได้
อืม
ใช่แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยต้องยอมรับว่าบางกิจกรรมเนี่ยมันมีความคุ้มค่าในการดำเนินการลงทุนอยู่แล้วทำให้เวลาเราก็อาจจะไม่ผ่านเกณฑ์ในการขึ้นทะเบียนคาร์บอนเครดิต
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ครับ
แล้ว มีข้อสงสัยนิดนึงอะค่ะว่าไอ้คาร์บอนเครดิตอะมันสามารถเข้าใจว่าคาร์บอนเครดิตอะมันก็จะเป็นกิจกรรมที่ลดคาร์บอนใช่ไหมคะนั่นก็หมายถึงว่าด้วยหลักการเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยลดโลกร้อนได้แต่อยากให้พี่ติ๊กอะอธิบายให้เข้าใจอีกนิดนึงว่าทำไมคาร์บอนเครดิตถึงสามารถเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยลดโลกร้อนได้ค่ะ
โอเคอันอันนี้ก็สำคัญมากนะครับสมมติจะยกยกตัวอย่างอย่างถ้าเกิดชีมีโรงงานอยู่อันหนึ่งเนาะแล้วก็ตั้งใจจะช่วยโลกลดโลกร้อนทีนี้ชีก็จะหากระบวนการวิธีการทั้งหมดเลยว่าโรงงานของเราเนี่ยมีการใช้พลังงานอยู่มี boiler อยู่มีแอร์อยู่แล้วชีก็ปรับปรุงทุกอย่างเลยจนในที่สุดเนี่ยไม่รู้จะปรับปรุงอะไรละหมดหมดก๊อกละก็คือว่าเราทำทุกอย่างในโรงงานตั้งแต่ต้นจนจบเลยใช่ไหมครับทีเนี้ยที่เหลืออยู่ก็คือต้องเปลี่ยนเครื่องจักรขนาดใหญ่เพื่อลงทุนทีเนี้ย cost ต้นทุนต่อการลดก๊าซเรือนกระจกจะสูงมากทีนี้กลไกคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่อช่วยให้ชีเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการที่จะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกเพิ่มแต่ว่าไม่ต้องลดภายใน boundary ของตัวเองเองเพราะว่าโครงการก๊าซเรือนกระจกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดนอก boundary คือไปช่วยคนอื่นทำหรือไปช่วยคนอื่นลงทุน ดังนั้นเนี่ยต้นทุนในการลดก๊าซเรือนกระจกโดยรวมก็จะถูกลงเพราะว่าชิมีโอกาสที่นอกจากลดด้วยตัวเองแล้วเนี่ยไปร่วมมือกับคนอื่นในการลดก๊าซเรือนกระจกที่อยู่ข้างนอกโรงงานชี มันก็เลยหมายถึงว่ามีมีมีกลไกที่ยืดหยุ่นในการทำให้เราสามารถในหลักเศรษฐศาสตร์คือกระจายต้นทุนให้ไปลดที่อื่นก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราลดก๊าซเรือนกระจกนอก boundary ของเราโรงงานเราเนี่ยโลกเราก็ดีขึ้นอยู่ดีอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นเลยเป็นคอนเซ็ปต์ของคาร์บอนเครดิตออกมาครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะแล้วภาคส่วนไหนที่จะมีบทบาทสำคัญนะคะในการที่จะทำในเรื่องของคาร์บอนเครดิตอะ
อ๋อคือถ้าถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเอ่อดังนั้นเนี่ยคนบริษัทหรือองค์กรส่วนใหญ่ที่จะมีสิทธิ์ในการทำคาร์บอนเครดิตได้เนี่ยอันที่หนึ่งก็คือเขาต้องสมัครใจทำใช่ไหมครับเพราะว่าเขาไม่ได้ถูกบังคับให้เกิดการลดก๊าซเรือนกระจกดังนั้นเงื่อนไขแรกก็คือว่าองค์กรหรือหน่วยงานไหนก็ตามที่ไม่ได้เอ่อมี commitment ในการลดก๊าซเรือนกระจกตามกฎหมายหรือตามเป้าเนี่ยก็คือเขาสามารถทำโครงการลดก๊าซเรือนกระจกแล้วขึ้นทะเบียนคาร์บอนเครดิตได้หมดเลย ทีนี้ประเภทโครงการเนี่ยก็จะคล้ายๆกับการมาคำนวณว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่สามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้จะก็จะครอบคลุมทั้งภาคพลังงานภาคขนส่งภาคของเสียแล้วก็ภาคเกษตรแล้วก็ภาคป่าไม้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆก็ได้เกือบหมดเลยนะครับแต่ว่าแต่ละภาคก็จะมีวิธีการในการคำนวณแล้วก็การลดก๊าซเรือนกระจกแตกต่างกัน
ก็เหมือนกับว่าทุกภาคส่วนที่มีส่วนในการที่ไป ปล่อยคาร์บอนก็จะเป็นภาคส่วนที่สามารถที่จะมาทำคาร์บอนเครดิตเพื่อลดคาร์บอนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้ว ถ้าเราพูดถึงการซื้อขายคาร์บอนเครดิตอะค่ะณปัจจุบันนี้ในประเทศไทยนะคะสถานการณ์การซื้อขายคาร์บอนเครดิตเป็นอย่างไรบ้าง
อ๋อก็เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเรายังไม่มีระบบภาคบังคับในการกำหนดให้บริษัทหรือองค์กรต่างๆเนี่ยต้องลดก๊าซเรือนกระจก ดังนั้นเนี่ยทั้งคนที่ทำโครงการคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็คือสมัครใจทำใช่ไหมครับแล้วคนที่ซื้อคาร์บอนเครดิตไปใช้เนี่ยก็คือสมัครใจซื้อเหมือนกันดังนั้นปัจจุบันเองก็มีการซื้อขายแล้วในปัจจุบันแต่ว่าเป็นการซื้อขายโดยสมัครใจไม่มีกฎหมายมาบังคับ ดังนั้นเนี่ยก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรตลาดยังเล็กอยู่นะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับระบบเศรษฐกิจว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีคนก็อาจจะไม่อยากจ่ายเงิน
ค่ะ
<laughs> เพื่อทำความดีซื้อคาร์บอนเครดิตจากโครงการเลยครับดังนั้นก็คือตอนนี้ปัจจุบันตลาดคาร์บอนเครดิตเนี่ยมูลค่าการซื้อขายแต่ละปีประมาณแค่รวมกันแล้วยี่สิบล้านบาทต่อปีเท่านั้นเอง คือน้อยมาก
ค่ะ
ลองหาออกมาดูตัวเลขนี่แบบน้อยนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ที่ติ๊กพอมีแบบตัวเลขในต่างประเทศเนี่ยเข้าใจว่าต่างประเทศเขาก็น่าจะมีการดำเนินการซื้อขายคาร์บอนเครดิตอยู่สัดส่วนของประเทศไทยถ้าเทียบกับต่างประเทศของเรายังถือว่ายังน้อยกว่าเขาไหมคะหรือว่า
ใช่
ระดับใกล้เคียงกันอยู่
น้อยกว่าเยอะมากครับ คือปีที่แล้วเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะก็คือทั่วโลกมีการซื้อขายคาร์บอนเครดิตกันประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ยู เอส ก็คือถ้าคูณตอนนี้ ยู เอส มันดันขึ้นเนาะแต่ว่าประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทเองละกัน ประเทศไทยเนี่ยซื้อขายแค่ ยี่สิบ ล้านเอง
ค่ะ
คือยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำจริงๆประเทศไทยเนี่ยตลาดคาร์บอนเครดิตยังถือว่ายังไม่ยังไม่ mature ยังไม่เป็นผู้ใหญ่เหมือนกับตลาดในเมืองนอก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเทียบสัดส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในเมืองไทยเนี่ยเราปล่อยประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านตัน
ค่ะ
แต่ทั่วโลกปล่อย ห้าหมื่น ล้านตัน เราเนี่ยปล่อยเกือบเกือบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ
ค่ะ
global emission ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราแบบ prorate มาตลาดคาร์บอนเราก็ควรจะใหญ่ประมาณเกือบหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้เราเล็กกว่าแบบ น้อยมาก แสดงว่าจริงๆมันมีโอกาสที่จะเติบโตสูงอยู่ แต่ว่ายังเป็นเด็กอยู่ตอน
ค่ะนี่มันเป็นเพราะว่ามันยังอยู่ในภาคสมัครใจอยู่ไหมคะมันก็เลยทำให้ตลาด
ใช่ ใช่ แล้วก็คนคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องความรู้ความเข้าใจของคนที่ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเองด้วยว่า จริงๆแล้วเออเราซื้อคาร์บอนเครดิตไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดข้อจำกัดของอันนี้คือ มันคล้ายๆกับการซื้อคาร์บอนเครดิตไปออฟเซตเนี่ยมันคล้ายๆกับการลดน้ำหนัก คือถ้าถ้าเราไม่รู้น้ำหนักที่เราเอ่อเริ่มต้นก่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะลดยังไง
ค่ะ
อันนี้เหมือนกันสมมติว่าถ้าเกิดชี้มีโรงงานอยู่แล้วต้องการจะซื้อคาร์บอนเครดิตไปออฟเซตเนี่ยคำถามคือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เป็นข้อจุดอ่อนของประเทศไทยเลยเพราะว่าประเทศไทยเรายังไม่มีกฎหมายบังคับให้มีการรายงานข้อมูลก๊าซเรือนกระจก โรงงานร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองปล่อยเท่าไหร่ พอไม่รู้ว่าตัวเองปล่อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำอะไรใช่ไหมครับมันก็เหมือนเป็นเหมือนวนเป็นงูกินหางว่าตลาดคาร์บอนก็เลยมีผู้เล่นอยู่จำกัดที่คนที่รู้ว่าปล่อยเท่าไหร่แล้วก็อยากจะลดเท่าไหร่
ค่ะ แล้วเอ่อถ้าเราอยากจะให้ภาคธุรกิจจะเป็นโรงงานขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กหรือ เอส เอ็ม อี อะจริงๆแล้วทุกภาคส่วนนี้เขาต้องมาทำในเรื่องของการรายงานการปล่อยคาร์บอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ตอนตอนนี้เองทางถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทาง ตลาดหลักทรัพย์เองก็เริ่มมีการข้อกำหนดบอกว่าคุณจะต้องเริ่มรายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกละเพราะว่าคุณเป็น listed company ภายในเป็นแบบ ห้าสิบหกทับหนึ่ง วัน report อะไรเงี้ยครับแต่ทีเนี้ยอนาคตเองประเทศไทยก็กำลังจะมีร่างพรบ climate change คลอดขึ้นมาปีหน้าแล้วก็จะเริ่มมีการออกให้โรงงานอาคารขนาดใหญ่จะต้องมีการรายงานข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกัน
ค่ะ
คล้ายๆกับตอนนี้ที่เรามีโรงงานอาคารควบคุมที่รายงานการใช้พลังงานเนาะในพรบพลังงานอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันที่จะต้องรายงานก๊าซเรือนกระจกในอนาคตแล้วพอเริ่มมีเฟสนี้เสร็จปุ๊บก็คาดว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มมีต่อยอดในการที่จะต้องมีความต้องการคาร์บอนเครดิตมากขึ้นมีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในการที่เอ่อ มันจะมีการทำโครงการคาร์บอนเครดิตใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีในเรื่องของการซื้อขายใบอนุญาตการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือว่าตัว Emission Trading Scheme ค่ะ ข้อแตกต่างระหว่างสอง mechanism นี้มันแตกต่างกันยังไง
ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามดีมากเลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังสับสนอยู่ว่า อย่างเช่นเวลาเราพูดถึงราคาคาร์บอนเครดิตในยุโรปแล้วเราบอกว่าเฮ้ยราคาต้อง แปดสิบ ยูโร เมืองไทยราคาตอนเนี้ยที่เราซื้อขายกันเมื่อสักครู่เราคุยกันเนี่ยประมาณแค่ สามสิบ บาทถึง สองร้อย บาท ก็หารออกมาก็ประมาณ หนึ่ง ยูโรถึง ห้า ยูโรมากสุดนะครับ
ค่ะ
แต่ในยุโรปเนี่ยราคาตัวเครดิตเนี่ยประมาณ แปดสิบ ยูโร แต่จริงๆแล้วว่ามันเป็นคนละประเภทกัน ที่ แปดสิบ ยูโรในยุโรปเนี่ยมันเกิดจากเอ่อก็คือราคาการซื้อขายใบอนุญาตการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งไม่ใช่คาร์บอนเครดิตก็คือเป็นสิทธิที่ รัฐบาลใน อี ยู เนี่ยเวลาเราเขากำหนดเป็นระบบ Cap and Trade หรือ อี ยู ทีเอส
อืม
นะครับเขาจะมีการกำหนดว่าสมมติว่าเราชี้มีโรงงานในยุโรปเขาก็จะบอกว่าชี้โรงงานชี้เนี่ยสามารถปล่อยก๊าซเรือนกระจกปีนี้ได้ หนึ่งหมื่น หน่วย เขาก็เลยจะให้ใบอนุญาตชี้ หนึ่งหมื่น ใบ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น ใบนั่นแหละคือเป็นสิทธิ์ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหนึ่งใบก็คือหนึ่งหน่วย ดังนั้นถ้าเกิดชี้ปล่อยเกินชี้ก็ต้องไปซื้อใบอนุญาตจากคนอื่น ชี้ปล่อยเหลือชี้ก็จะมีใบอนุญาตไปขายคนอื่นได้ดังนั้นจะเป็นการซื้อขายใบอนุญาตซึ่งไม่ใช่คาร์บอนเครดิตนะครับคนละอันกัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในยุโรปเองเนี่ยสมัยก่อนเขามีการอนุญาตให้เอาคาร์บอนเครดิตนอก scheme ยุโรปเนี่ยมา swap ก็คือแลกเปลี่ยนกับใบอนุญาตแล้วก็การที่ชี้สมมติว่าชี้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเกิน หนึ่งหมื่น ใบ หนึ่งหมื่น ตันที่เรามี หนึ่งหมื่น ใบเนี่ยปล่อยเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วกันชี้สามารถไปซื้อคาร์บอนเครดิต สองพัน ใบ สองพัน ตันจากข้างนอก scheme เนี่ย
ค่ะ
มาแล้วก็มาขอในยุโรปแลกเปลี่ยนเป็นใบอนุญาตเพิ่มอีก สองพัน ใบแล้วเราก็ยื่นมาอ่าเรามี หนึ่งหมื่นสองพัน พอดีกันเลยอะไรอย่างเงี้ยได้
อืม
ครับประมาณนั้น ทีนี้แต่ทีนี้เนี่ยปัจจุบันเองเอ่อระบบตัว อี ที เอส หรือว่าใบอนุญาตเนี่ยหลายๆ scheme ไม่อนุญาตให้มีการทำ swap ของคาร์บอนเครดิตแล้วดังนั้นคือต่างคนก็จะต่างมีตลาดของตัวเองเอง คือในยุโรปก็คือถ้าเกิดเรามีโรงงานในยุโรปแล้วเราถูก บังคับให้ลดก๊าซเรือนกระจกแล้วได้ใบอนุญาตมาเนี่ยเราก็จะซื้อขายเฉพาะผู้เล่นในยุโรปเท่านั้นเองเลยไม่สามารถซื้อขายข้างนอกได้ ส่วนคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันก็เป็นตลาด domestic จะซื้อขายกันเองในสมัครใจอีกเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นข้อแตกต่างประมาณนี้ครับ
และอย่างการซื้อขายที่พี่ติ๊กบอกว่ามันต้องซื้อขายกันในตลาดกันเองอย่างในยุโรปโรงงานในยุโรปเขาก็ต้องซื้อตลาดในยุโรปใช่ไหมคะส่วนโรงงานในของในไทยก็ต้องซื้อแพลตฟอร์มที่ที่เป็นของประเทศไทยแล้วในเรื่องของเกี่ยวกับมาตรการ ซี แบม อะค่ะ มัน มันมันเกี่ยวมันมันเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมถ้าเกิดว่าเรามีใบอนุเราเรามีเครดิตตัวเอ่อตัว เอ่อ ตัวใบอนุญาตถ้าเราซื้อที่ที่ไทยเนี่ย แล้วเราส่งออกไปต่างประเทศ ค่ะรบกวนพี่ติ๊กช่วยขยายความ
ได้เดี๋ยวลองอธิบายให้ฟังก็คือจริงๆ ซี แบม เนี่ยมันเกิดมาจากไอ้เรื่องเมื่อกี้เลยที่เรามี อี ยู ที เอส มีระบบ Cap and Trade ในยุโรปใช่ไหมครับทีเนี้ยยุโรปเขาทำเรื่องนี้มานานพอสมควรแล้วก็ปรากฏว่าทำไมทำมาเนี่ย โรงงานที่อยู่ในยุโรปก็คิดว่าเฮ้ยเรามาสร้างโรงงานในยุโรปแทนที่เราจะทำความดีกลายเป็นว่าเราสูญเสียความสามารถในการแข่งขันเพราะว่าเรามีต้นทุนต้องจ่าย ค่าซื้อใบอนุญาตการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็เลยมี leakage ก็คือบางโรงงานก็ย้ายฐานไปอยู่เมืองจีนไปอยู่เมืองไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยุโรปก็เลยตอนนี้ตั้งเป็น scheme ขึ้นมาใหม่ชื่อว่า ซี แบม ที่เราเคยได้ยินกันก็คือว่าจะเก็บภาษีคาร์บอนข้ามแดน
ค่ะ
เพื่ออะไรก็คือเพื่อลด leakage คือป้องกันให้โรงงานที่เขา operate ในยุโรปเนี่ยคือมีมีมีความได้เปรียบเท่าเทียมกับโรงงานที่อยู่นอกยุโรปคือตอนนี้ไม่ว่าคุณจะผลิตสินค้าในยุโรปหรือคุณผลิตนอกยุโรปเนี่ย จะเอาสินค้าเข้ามาในยุโรปเนี่ยมันก็เท่าเทียมกันเพราะว่าคุณต้องจ่ายปริมาณภาษีคาร์บอนเท่ากันดังนั้นหลักการของ ซี แบม ก็คือว่าถ้าเรามีการส่งสินค้าไปที่ยุโรปเนี่ย ผ่านแดนปุ๊บเนี่ยเขาจะมาคิดว่าสินค้าชิ้นนั้นเนี่ยเมื่อเทียบกับในยุโรปโดยโดยในยุโรปเนี่ยต้องจ่ายภาษีหรือว่าจ่ายค่าใบอนุญาตอยู่กี่ตันกี่บาทต่อตันเนี่ยสินค้านำเข้ามาก็ต้องจ่ายเท่านั้นเหมือนกันอันนี้คือหลักการเลย
อืมค่ะ
ครับทีนี้ผู้นำเข้าก็เลยต้องมีการจ่ายภาษี border adjustment ก่อนที่จะนำเข้าไป
ค่ะ
ทีนี้คำถามถัดมาที่ชี้ถามก็คือว่าเราสามารถสมมติว่าเราเป็นคนไทยแล้วก็จะนำสินค้าไปขายในยุโรปเราสามารถเอาคาร์บอนเครดิตเนี่ยหักลบปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสินค้าเราก่อนได้ไหมเราจะได้ไม่ต้องจ่ายภาษีข้ามแดนตรงนั้นเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือปัจจุบันคือยังทำไม่ได้คือเขาจะให้คิดเฉพาะ carbon footprint ใน Product แล้วก็สมมติว่า
อืม
carbon footprint Product เราคิดออกมาได้ประมาณสามกิโลกรัม คาร์บอนไดออกไซด์ต่อหนึ่งตันหน่วยของสินค้าเราแล้วในยุโรปเนี่ยเขาปล่อยแค่สองตันเอ่อสองกิโลกรัมต่อหนึ่งหน่วยเนี่ยแสดงว่าเรามีส่วนต่างหนึ่ง หนึ่งเนี่ยเราต้องจ่ายราคาเท่าเทียมกับใบอนุญาตที่เขาขายที่เมื่อกี้เราบอก allowance สิทธิ์ในการปล่อย เป็นค่าปรับ ใช่ตอนตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้อยู่ดังนั้นคาร์บอนเครดิตก็คือจริงๆยังไม่สามารถไปใช้ชดเชยได้ในการที่จะมาช่วยใน
ค่ะ ค่ะ
ซี แบม ตอนนี้นะครับ
ค่ะ มาตรการ ซี แบม นี้เขาจะเริ่มเอ่อใช้เมื่อไหร่อะคะ
ตอนตอนนี้เอ่อตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยทุกทุกผู้นำเข้าสินค้าเก้าประเภทนะครับ
ค่ะ
จะต้องเริ่มมีการรายงานข้อมูลให้ทางยุโรปรู้แล้วว่าสินค้าที่เราเอาเข้าไปขายเนี่ยมันจะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อ Product เท่าไหร่ ปีสองสาม สองสี่ สองห้า สองหกเนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลแล้วก็ปีสองเจ็ดเนี่ยเขาจะเริ่มให้จ่ายภาษี
ค่ะ
ดังนั้นจริงๆตอนนี้ก็คือยังไม่จ่ายก็คือเขาจะเก็บข้อมูลก่อนครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยมาจ่ายตอนสองเจ็ด
ก็เป็นกลุ่มอะไรเก้ากลุ่มสินค้าก่อนใช่ไหมคะ
เก้ากลุ่มใช่ก็จะเป็นสินค้าพวกแบบเขาเรียกว่าสินค้า
แต่พวกปูนซีเมนต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ปูนปูนซีเมนต์โพลิเมอร์พวกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่ปล่อยคาร์บอนเยอะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นสินค้าพวกเหมือนเป็นวัตถุดิบ primary เขาเรียกแบบนี้คือสมมติถ้าเราส่งปลากระป๋องไปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีทั้งกระป๋องมีทั้งเนื้อปลาอย่างเงี้ยอาจจะไม่โดนคือต้องส่งแบบ
ๆค่ะ
อลูมิเนียมเป็นตันๆไปอย่างเงี้ยมันจะนับเป็นแบบอย่างนั้นใช่ใช่
มันจะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าใครก็ตามที่ส่งส่งออกสินค้าไปยุโรปก็ต้องโดน ซี แบมแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับสินค้าประเภทนั้นด้วย
ถูกต้องใช่ใช่ครับเขาก็จะเริ่มจากแค่เก้าประเภทก่อนแล้วก็เริ่มจากการเก็บข้อมูลก่อน ใช่
ค่ะ ทีนี้มีคำถามจากทางบ้านนะคะ นอกจากที่เราคุยเรื่องคาร์บอนเครดิตเกี่ยวกับโครงการที่ในการที่จะมาเอ่อทำแล้วนะคะ มันจะมีเรื่องภาคป่าไม้ค่ะนี่มีคำถามจากทางบ้านเขาก็สงสัยนะคะว่า อย่างบ้านเขาเนี่ยเป็นไร่กล้วยเขามีต้นมะม่วงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยตั้งแต่แบบว่ารุ่นสมัยคุณปู่คุณตาคุณยายปลูกไว้เลยค่ะแล้วทีนี้เขาก็แบบว่าช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องของตลาดคาร์บอนเครดิต ก็จะมีคนมาสอบถามว่าถ้าเขามีเนี่ย ไร่เป็นไร่เลยเขาสามารถเอามาขายคาร์บอนเครดิตได้ไหมคะ
โอเค <laughs> อันนี้มีคนถามอย่างนี้เยอะมาก คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเอ่อการทำโครงการคาร์บอนเครดิตเรากลับมาที่ตอนต้นเนี่ยมันเราต้องมีการทำกิจกรรมเพิ่มเติมจากกิจกรรมปกติ
อืม
ดังนั้นต้องถามก่อนว่าที่เรามีไร่อยู่เนี่ยเราได้ทำอะไรเพิ่มจากที่เราเคยทำไหม อันที่หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือว่ามันจะมีพืชเศรษฐกิจที่ทางเอ่อองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเขา list ไว้ทั้งหมดสิบประเภทเนี่ยเท่านั้นถึงจะขึ้นทะเบียนเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตได้ถ้าเป็นไม้เศรษฐกิจ
อืม
แล้วก็พวกพวกไม้ยืนต้นนี่ก็จะมีประเภทกำหนดอีกเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าอย่างกล้วยเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในนั้น นะครับ แต่ว่าคือมันจะต้องเป็นไม้ที่มีไม้เนื้อแข็งแล้วก็มันดูด carbon stock เข้าไป แล้วก็ดังนั้นในการที่จะขึ้นทะเบียนคาร์บอนเครดิตเนี่ย อันที่หนึ่งคือสมมติว่าถ้าเรามีการทำ ส่วนเพิ่มก็คือเราบอกว่าเราปลูกเพิ่มแล้วกันปลูกต้นไม้เพิ่มในพื้นที่เราเนี่ยอันนี้ได้ละ
อืม ค่ะ
แต่ว่าวิธีการคิดคือว่าเขาจะมีการ set เอ่อ zero ก่อน สมมติว่าวันนี้ชี้มีพื้นมีไร่อยู่สิบไร่แล้วกัน แล้วก็มีการปลูกต้นไม้อะไรอยู่เนี่ยอยู่แล้วบางส่วนมันโตมาอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราจะไปขึ้นทะเบียนคาร์บอนเครดิตเนี่ยเราต้องให้คนมาตรวจก่อนว่า
อืม
carbon stock ในพื้นที่สิบไร่เรามีเท่าไหร่
ค่ะ
และอันนี้จะเก็บเป็นศูนย์เราจะนับเฉพาะส่วนต่างจากวันนี้ไปถึงอนาคตเท่านั้นประมาณนี้เราชี้ก็ต้องแสดงให้เห็นว่าจากวันนี้ถึงอนาคตเนี่ยชี้ทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมจากที่เคยทำบ้างเพื่อพิสูจน์ว่าเราทำเพิ่มอะไรครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็จะมีกระบวนการนิดนึง ครับ
หน่วยงานที่มา certify ตรงนี้คือหน่วยงาน
องค์องค์กรบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก
ไหนนะคะ ก็คือ ที จี โอใช่ไหมคะ
ที จีโอใช่ แต่ว่า ที จี โอ เองเขาก็ทำหน้าที่เป็นคนกำกับโครงการดูแล แล้วก็ออกรับรองมาตรฐาน ทีนี้เนี่ยพอเป็นประชาชนหรือว่าหน่วยงานต่างๆทำโครงการเนี่ยก็อาจจะต้องมีการจ้างหน่วยงานกลาง third party มาทำ
อืม
audit จากนั้นเขาก็จะทำ certify มี report แล้วก็ส่งไปให้อบกรับรองอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะก็จากที่ได้ฟังพี่ติ๊กเล่ามาก็อยากจะให้พี่ติ๊กช่วยสรุปว่าคือณตอนนี้ตลาดคาร์บอนเครดิตเขาเป็นอะไรที่ที่กำลังเป็นเหมือน megatrend นะคะแล้วเขาก็มีการคาดการณ์ว่าในอนาคตในอีกสิบถึงสิบห้าปีข้างหน้าจะเป็นตลาดที่มีศักยภาพมากณตอนนี้ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะอยากให้พี่ติ๊กช่วย prioritize ว่าภาคส่วนไหนนะตอนนี้ที่ควรจะโฟกัสเรื่องพวกนี้และในอนาคตเนี่ยจะมีภาคส่วนไหนบ้างที่อาจจะเข้ามาเป็น stakeholder นะหรือว่าจะเข้ามามีส่วนร่วม
ครับก็จริงๆตอนนี้ถ้าภาคส่วนที่ตอนนี้เป็นที่นิยมมากคือภาคเกษตรกับเรื่องป่าไม้เพราะว่าสองสองภาคนี้นอกนอกจากที่เราสามารถ ลดก๊าซเรือนกระจกจากการปลูกต้นไม้ปลูกป่าอะไรเงี้ยครับหรือว่าทำการเกษตรแบบที่ลดคาร์บอนแล้วเนี่ยมันยังมีเขาเรียกว่า co-benefit อื่นๆด้วยเช่นก่อให้เกิดการสร้างงานในชุมชนก่อให้เกิด biodiversity อะไรเงี้ยครับซึ่งคาร์บอนเครดิตจากโครงการพวกนี้ก็เป็นที่สนใจของคนที่จะมาซื้อคาร์บอนเครดิตเพราะว่าต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยคาร์บอนเครดิตส่วนใหญ่ซื้อโดยสมัครใจยังไม่ถูกบังคับให้ซื้อดังนั้นคนซื้อก็อยากจะมาซื้อโครงการที่แบบเฮ้ยไปช่วยปลูกป่าแล้วก็โอ้ชุมชนก็เจริญเติบโตด้วยไม่ใช่แบบว่าไปซื้อคาร์บอนเครดิตจากโรงงานอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยดังนั้นโครงการคาร์บอนเครดิตส่วนใหญ่ปัจจุบันก็จะจะย้ายไปสู่พวกโครงการป่าไม้โครงการเกษตรมากขึ้นที่เป็นน่าสนใจอย่างเงี้ยครับ
ค่ะนี้ภาครัฐน่าจะมีส่วนผลักดัน อยากให้ถ้าณตรงนี้เนี่ยภาครัฐควรจะมีส่วนผลักดันหรือว่ามีนโยบายส่งเสริมอะไรบ้าง
ใช่ก็ตอนนี้เองภาครัฐเขาก็เหมือนกับเห็นภาพนะครับเพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดเป็นเรื่องป่าเนี่ยคำถามคือเราจะเอาที่ที่ไหนมาปลูกเพราะว่าที่ดินในเมืองไทยก็มีไม่ได้เยอะแล้วก็ที่ส่วนใหญ่ก็เป็นของรัฐรัฐเองตอนนี้ก็เลยเริ่มทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยกรมป่าไม้กรมต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการออกกฎระเบียบว่าจริงๆเอกชนเนี่ยสามารถไปขอสิทธิ์ในการปลูกป่าในพื้นที่รัฐได้แล้วก็มีการเหมือนออกเป็นกฎระเบียบที่แบบโปร่งใสนะครับก็คือสามารถไปขอสิทธิ์แล้วก็ถ้าเราไปปลูกในพื้นที่ป่าของรัฐเนี่ยเราจะต้องแชร์คาร์บอนเครดิตอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ให้รัฐ นะครับดังนั้นก็คือรัฐเองก็เปิดโอกาสให้มีพื้นที่ของรัฐที่สามารถเอกชนเข้ามาทำได้ตอนนี้ก็มีบริษัทเอกชนหลายแห่งก็เข้าไปขอสิทธิ์ในการแบบไปปลูกป่านี้กับรัฐ
ค่ะ
ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายนะคะเอ่อภาคประชาสังคมหรือว่าประชาชนทั่วไปนะสามารถมีส่วนร่วมในการซื้อขายคาร์บอนเครดิตได้อย่างไรคะ
อ๋ออันอันนี้ก็ดีมากเหมือนกันครับพี่ว่าส่วนตัวก็คือตอนนี้เอ่อเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยเราต้องมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆลองยกตัวอย่างตอนนี้สมมติถ้าเรานั่งเอ่อรถ Grab ไอ้ที่เราเรียกรถ Grab อ่ะเขาก็จะมี option ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอ่อ neutral หรือว่าซื้อคาร์บอนเครดิตมา offset การเดินทางของหรือเปล่าใช่อันเนี้ยมันก็เริ่มเข้ามาอยู่เป็นสินค้าหรือบริการใกล้ตัวเรามากขึ้นเพื่อให้ประชาชนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยมีสิทธิ์เลือกว่าเราจะช่วยโลกส่วนหนึ่งโดยการ
หนึ่งบาท
contribute เงินบางส่วนเพราะเราทำกิจกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเราก็ซื้อคาร์บอนเครดิตมา offset ไปอันนี้ก็เริ่มจากตรงนี้ได้มีส่วนร่วมในการซื้อขายแล้วก็อนาคตเองปัจจุบันก็ทางอบก.กับทางสภาอุดครับเขาตอนนี้ทำแพลตฟอร์ม Exchange ซื้อขายคาร์บอนเครดิตเสร็จเรียบร้อยแล้วอนาคตถ้าใครแบบอาจจะมีมุมมองเป็น trader มากขึ้นก็สามารถไปซื้อขายได้แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเหมือนกับมีความรู้ในการซื้อขายนิดนึงเพราะราคาก็จะขึ้นอยู่กับ demand supply เหมือนเราซื้อขายหุ้นอย่างนี้เลยครับ
ก่อนจากกันเช่นเคยนะคะสำหรับ ERI Podcast นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel ช่อง ERI Chula Official อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อทุกท่านสามารถติดตามคอนเทนต์ต่างๆด้านพลังงาน แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราในการผลิตคอนเทนต์ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของสถาบันวิจัยพลังงาน รวมถึงเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี อาร์ ไอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และเราก็ยังมีช่องทางออกอากาศอื่นๆนะคะ เช่น Podbean และ Spotify ทุกท่านสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดอัปเดตข่าวสาร งานวิจัยด้านพลังงานนะคะ รวมถึงงานสัมมนาต่างๆ สำหรับวันนี้นะคะ รักษาสุขภาพ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ